สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับถนนเส้นนะครับชุมแพ ภูเขียวนะครับแต่รถผมวิ่งหน้า มุ่งหน้าเข้าชุมแพนะครับฝนตกหนักมากครับชุมแพภูเขียว และตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมนะครับภูเขียวนะครับในตัวเมืองภูเขียวได้ท่วมไปแล้วนะครับ อ่าความสูงประมาณอ่า ห้าสิบเซนนะครับถึงเมตรหนึ่งนะครับบางระดับนะฮะ รถเล็กสัญจรผ่านไม่ได้นะครับวิ่งได้แค่ถนนหลวงนะครับภูเขียว ดูสิครับท่านตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าชุมแพนะครับ มุ่งหน้าเข้าชุมแพ นะครับ ฝนตกอย่างนี้ไม่นานนะครับอีกสักวันสองวันนี้ท่วมแน่นอนครับ ถนนหนทางก็ผุพังไปนะครับฝนตกหนักนะครับ
แหมข้างก็เคยได้นะ
นะครับ
นั่นน่ะเนี่ย
วันบอกเพื่อนร่วมทางนะครับเพื่อนร่วมทางนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่รถบรรทุกรถสามล้อ รถอีแตนนะครับ อย่าคะนองนะครับเวลาฝนตกอย่าคะนอง อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะครับ ตั้งสติมองไกลให้ทางนะครับผม สามอย่างนี้นะครับ ท่านจะปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะถนนเส้นไหนนะครับ ไม่ว่าจะสภาวะใดนะครับ ตั้งสติมองไกลนะครับให้ทางนะครับผม นะฮะ
ไม่ไรมาให้เราลึกกว่า
<laughs> ถ้ามาให้ทางแล้วก็ จะกลายเป็นให้อย่างอื่นนะพี่น้องเนาะ นะครับ ตอนนี้ไม่มีพระอาทิตย์ไม่ขึ้นเลยนะครับมืดนะครับแปดด้านเลยครับ นะฮะไม่รู้ทางไหนไปทางไหนนะครับผมก็ขี่ขับไปตามสัญชาตญาณนะครับ ว่าผมมุ่งหน้าไปชุมแพนะครับผมคิดว่านะครับ แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ารถจะเข้าชุมแพหรือเข้าภูเขียวนะครับตอนนี้ เพราะรอบด้านมืดไปหมดนะครับ รถต้องเปิดไฟวิ่งนะครับผม นะฮะ จึงอยากจะแจ้งข่าวมาถึงเพื่อนร่วมทางนะครับและ อ่า เพื่อนๆนะครับร่วมกระบวนการนะครับ ไฟเขียวตรงนี้คือที่ไหนเอ่ย นะฮะผมก็ยังงงๆอยู่นะครับ ไฟเขียวอ๋อ ผมโล่งแล้วครับพี่น้องตรงที่เขาเดินขายพวงมาลัยขายใบกระท่อมนะครับ อ่ะกินครับพี่น้องบาทนี่ใบกระท่อมครับถูกๆเนาะพี่น้องเนาะ น้ำซีแงกนะครับบ่ได้ไปรีอยู่รีกินคือเก่าละกินพี่น้องกิน อืม กินคักๆแต่ผมบ่กินดอก
ซิมมือข่อยซิมนะ
แต่บ่กินเขาก็ซักอยู่ <laughs> นะครับเนาะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะพี่น้อง
เฮ็ดใส่ได้กินบ่ได้ดิ
นะ
เอาไปใส่ได้กินบ่ได้ดิ
ไม่รู้เห็นแต่พ่อใหญ่